สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาดูเหรียญคำว่า elon นะครับไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะครับนี่คือเหรียญ elon นะครับเพื่อนๆดูเองนะครับเหรียญ elon นะครับตัวนี้อยู่ในของ OKEX นะครับเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ OKEX นะครับว่าสามารถไปต่อได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวดูครับ3นาทีนะครับโอเคนะครับ5นาทีนะครับไปต่อได้หรือเปล่านะครับผมจัดไปแล้วนะครับผมจัดไปแล้วนะครับไปต่อได้หรือไม่นะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับเต็มสูบหรือเปล่านะครับเหรียญ elon นะครับไม่รู้ elon ไหนนะครับผมไม่รู้นะครับผมนะครับเพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับดูกราฟของ6เดือนนะครับกราฟของ1ปีนะครับเพิ่งจะเข้ามานะครับผมมาดูกราฟของ F12 นะครับแท่งยาวเฟื้อย S1 นะดู S1 กันหน่อยดู30นาทีหน่อยนะครับเพื่อนๆน่าจะไปต่อได้นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้นะครับถ้าลักษณะลากมันเป็น37%แบบนี้นะครับน่าจะน่ากลัวเป็น 100% ได้นะครับผมก็สู้ๆนะครับเดี๋ยวลงคลิปแล้วลงคลิปนี้ให้ดูนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาต่อนะครับว่าเหรียญ elon มันทำอะไรแล้วก็น่าลงทุนไหมน่าสนใจไหมนะครับผมโอเคเอามาฝากนะครับลุ้น 100%